สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักที่ทุกคนครับ อยู่กับวิถีบ้านนาเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมปาพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงนาของลูกก้าครับ ทำไมผมมาลงแปลงนาแปลงนี้เป็นพิเศษครับ ผมปลูกข้าวให้ลูกก้าเมื่อวันที่2กันยายน 2566 ฟังบ่ผิดนะครับ วันที่2กันยายน 2566 นะครับ นี่ครับลงข้าวออกมาแล้วครับ ข้าวที่ผมปลูกให้ลูกก้านะครับ ก็เป็นข้าวกข15นะครับกข15นี่ ถ้าตั้งเหนือเปิ้นจะว่าเป็นข้าวดอนะครับ ใจปลูกในปลายเดือน สิงหาได้ต้นเดือนกันยาได้นะครับ ในช่วงฤดูทำนานะครับ นี่ครับมาพอนะครับ งามๆเลยครับ บางคนที่หันผมปลูกเมื่อวันที่2กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะครับ ที่ถนนผ่านตั้งนี่ครับผ่านไปผ่านมานะครับ ลงมาถามว่าปลูกข้าวอย่าง แล้วมันจะได้ผลก็มันจะดีก็นะครับ ข้าวดอนะครับตั้งเหนือเป็นเรียกว่าข้าวดอก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับกข15นี่ก็เป็นข้าวดอนะครับ แต่เป็นข้าวเจ้าครับ เจ้าของนาตรงนี้นะครับเปิดปลูกข้าวโพดไปครับ หยอดเมล็ดข้าวโพดลงไปแล้ว หลังจากหยอดลงไปฝนตกติดต่อกัน10วันรวดครับทำให้ข้าวโพด ออกมาบ่ดีครับก็ตัดสินใจมาปรึกษาผมว่าจะปลูกข้าวอย่างดี จะปลูกข้าวเจ้าหรือปลูกข้าวเหนียวดีครับถ้าจะปลูกข้าวเจ้านี่ก็เป็นกข15นะครับเป็นข้าวดอครับนี่ครับหน้าตาออกมาก็เป็นจี้นะครับนี่ครับ เป็น ข้าวดอนะครับถ้าถึงเวลาเก็บเกี่ยวมาก็ใจรถดูดเกี่ยว ไปขายที่โรงสีครับได้เงินแน่นอนครับ ถ้าจะปลูกข้าวเหนียวก็จะมีข้าวแม่โจ้2ครับ ก็เป็นข้าวดอเหมือนกันครับปลูกปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยาได้ครับ แล้วก็เป็นข้าว เหนียวที่ผมปลูกนาของผมก็คือ ข้าวดอขาวนะครับนั่นก็เป็นข้าวเหนียวครับได้ผลผลิตดีครับผมก็ปลูกไว้กินเหมือนกันนะครับเป็นข้าวดอครับ นี่ครับ ใจแก้ปัญหานาดอนได้นะครับข้าวดอนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนๆกับที่เรียกว่าข้าวดอก็คือ ใจแก้สถานการณ์แก้ปัญหาได้นะครับ ข้าวนาดอนนะครับ แต่นี่แก้สถานการณ์ก็คือผิดพลาดตีข้าวโพดครับ ปลูกข้าวโพดไปแล้วแล้วก็ ฝนตก ติดต่อกัน10วันรวดครับ เน่าแน่นอนครับ ถ้าเน่าจ้านก็ แก้สถานการณ์ตันครับ นี่ครับผมปามพอครับปลูกเมื่อวันที่2กันยายน 2566 นะครับ ก็ได้สถานการณ์เป็นเจครับงามครับได้ผลแน่นอนครับ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวมาต้นเดือนธันวาคม 2566 นี่ครับคงจะได้ ดูดเกลียวได้เงินเห็นแล้วครับนี่ครับ ต้องแก้สถานการณ์สถานที่นะครับ คลิปนี้ตีป้าพ่อแม่พี่น้องมาพอ ผลงานของผมตีปลูกข้าวกข15นี่ลูกก้า ซึ่งก็เป็นข้าวดอนะครับ ปลูกเมื่อวันที่2กันยายน 2566 ครับย้ำแหมกำนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะ มีนาดอนจะปลูกด้วยก็ได้นะครับ นี่ครับกข15ปลูกเมื่อวันที่2กันยายน 2566 วันนี้ก็ วันที่10พฤศจิกายน 2566 นะครับก็2 เดือนกว่าครับออกรวงมายีนะครับต้นเดือนธันวาก็คงจะได้เก็บเกี่ยวนะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวคอยที่ตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็จะลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ผมจริงนะครับประกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ